ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝันชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลาผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพแว่นท็อปกรเรยสดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี มันไม่เหมือนกับกระทะปิ้งย่างคุะเรื่อง้างนอกน,อนอ่ก,กรอบแล้วกัดข้างในเป็นโครงรชาาสชาติมันซับซ้อนต้องมีฝีมือนี่อร่อยจริงๆนะไมได้อวยนมสดน้องโพให้เราโตไปด้วยกันเราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ดีไอคอนกรุ๊ปใหม่แอปบิ๊กซีพัคูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง31ธันวาคมนี้โหลดเลยวันนี้ครับวันนี่ลุงพามากินของเด็ดๆร้านหนึ่งที่ลุงชอบมากเลยนะคือร้านเอี่ยวไทยซึ่งวันก่อนเนี่ยลุงไม่รู้หรอกเขาเปิดสาขาอยู่ตรงนี้เมืรอเสรินธนูกิจปากซอย20ตอมา16่164 เอี่ยวไถยสุกี้โบราณและอาหารจีนร้านเอี่ยวไถยมีดียังไงเหรอั้งแั่สมัยลุงวัยรุ่นเลยร้านแรกแรกของเขาอยู่ตรงปิ่นเก้าเขาขายเป็นสุกี้โบราณคำว่าสุกี้โบราณเนี่ยมันแตกต่างกับสุกี้สมัยใหม่ยังไงเดี๋ยวลุงจะไปเล่าให้ฟังแต่ที่พอลุงมาที่นี่แล้วเนี่ยเฮ้ยเขาเปิดเป็นร้านใหญ่แตนด์อะโลนที่นั่งเยอะอาหารเยอะวันนี้เลยไม่ได้เลยลุงจะต้องควรรุ่นน้องมากินกันเขารอลุงอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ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 โอ้โหสวัสดีครับผมอ๋อนี่ยังเป้นะครับผมคุกกี้เมาเจ้าของเพจคุกกี้เมาเจ้าของร้านคุกกี้เมาครับลุงชวนมาทานอะไรครับเนี่ยแต่ร้านใหญ่โตมากเลยอะร้านนี้คือร้านเอี่ยวไทยเป็นร้านอาหารจีนสไตล์โบราณก็เปิดมาหกสิบกว่าปีแล้วนะไม่เคยปิดเลยหรอคปิดเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเพิ่จปิดแค่วันนี้แค่เรานีกิน่วันนี้ไม่ได้นัดปิดเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเราจะสั่งอะไรกินได้เลยครับผมไปครับ ลงเมนูนะคะอ่ะบลองดูจัดเลยจะไม่ต้องดูเมนูก่อนก็คือเจ้าเกี๊ยกิสค่ะื้อแซ่ก๋วยเตี๋ทยทลอดปูเป็ดปักกิง่งหมูหันแล้วจะมีแนะนำอะไรอีกคือจะเป็นปลาเก๋าที่เป็นตัวสดๆเลยค่ะเป็นปลาเก๋าทะเลจากราคาพันหนึ่งเดียวแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าเอามาแล่มาสดๆกินเป็นบ่อไฟเลยได้ค่ะ,อะเอ๊ะแล้วอย่างสาขาเนี่ยใหญ่โตเลยมันมีกี่ที่นั่งทั้งหมดว่ามันสี่ร้อยกว่าที่นั่งก็จะมีในส่วนของโซนเอาท์ดอร์แล้วก็ห้อง V I P ค่ะ ่วงเรารออาหารนะนะแล้วก็มาเดินเล่นดูเรื่อยๆก่อนที่จอดรถมันเยอะนะแล้วนึกมีแค่ตรงนี้ข้างหลังก็มีอีกเลยไหมครับจอดเยอะมากเลยแล้วถนี่ป่าเป็นที่เราสั่งตะกินเองะแล้วเขาก็มีห้องกาแฟนั่งชิวๆอันนี้ก็เป็นห้องกัดยงกันร้อยสักที่ได้ประมาณเนี้ยอันนี้บาะสำหรับผู้ใหญ่คุยเจรจาก็ขอลูกสาวเขาอะไรเงี้ยอันนี้เป็นห้องส่วนตัว พอออกมาตรงนี้นะมันก็เป็น,ปนโซนอ outdoor พื้นที้ค่อนข้างกว้างขวาง,าง,างโล่งสบายนี่ถ้าเกิดเป็นช่วงเย็นๆนี่ก็เก้วยสักแก้วหนึ่งก็สบายอยู่นะครับโซนนี้เขาบอกว่าโวน outdoor เนี่ยสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้<อ>จูงหมาจูงแมวอะไรมานั่งกินเป็นเพื่อนได้อ๋อนะเอาเด็กมาได้ไหมครับเอาเด็กมาได้ไหมได้ได้ได้ ไปทั่วโลกชิมไปทั่วโลกช่วงอร่อยล้นจอมมนได้จัดเต็มกันจริงกินกี่คนครับลุงเยอะมากเอาอยู่เอาอยู่อันนี้นน<บ>เลยนี่บอกเลยว่าเจงกิสขานซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็เรียกกันว่าปิ้งย่างทำไมครูเรียกเจงกิสขานอ่ะคุณดูหเห็นไหมมันเหมือนบวกบวกนักรบเจนกิสขาน อ๋อนักเกิดมันแบบนอย่างน้อ่านี่คือบวกตักลบซึ่งเขาเปิดมาหกสิบปีนะครับลุงกินเจ้าเมนูเนี่ยห้าสิบปีที่แล้วเจ็งพิสซ่าซึ่งสมัยนั้นฮิตมากมันจะเป็นกระทะอลูมิเนียมอ๋อ้ยถ้าเกิดสมัยก่อนก็เป็นเตาถ่านแน่ๆเตาถ่านเลยเข้าวมานรงเข่งเตานั่งไปเนี่ยเตาแม่งสูงเรืะคอแ่ะาจะกินเนี่ยซึ่งตอนนั้นสนุกมากครับตอนนั้นแล้วเราก็มาลอกถึงตรงเนี้ย มาใส่ด้วยเนื้ออันนี้เป็นเนื้ออยากเท่าที่สังเกตลุงเจงกิสขาดหรือโบราณเนี่ยเขาหมักมาเรียบร้อยเขาหมักเป็นเนื้อหมักหมูหมักหมักน้ำมันงาใช่ใช่ฮะหมักนุ่มเลยเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวผมทำให้อย่างแรกคือน้ำจิ้มเจงกิสขาดลองดูมันจะออกหวานนิดๆสำหรับคนที่แบบอมเปรี้ยวอมหวานนี่เลยนี่โอ้โหวันนี้เป็นเกียติมากครับที่ลุงกวนทำให้กินนะครับ จ่วงเข้าไปอย่างนี้โอ้โหน่ากินมากขออนุญาตนะครับลุงขออนุญาตทาน<อ>ก่อนเลยนะครับเอาเลยเนื้อนุ่มมากๆไม่เด้งเกินไปอร่อยมากน้ำจิ้มออกเปรี้ยวหวานเผ็ดน้อยลุงจนมากน้ำจิ้มสกกี้น้ำจิ้มนั่นลุงจะได้กระเทียมเยอะมะนาวนิดพริกน้อยยัง <c oughs> กิสขาดนะบอกเลยมันไม่เหมือนกับร้านหมู <c oughs> กระทะปิ้งย่างรสชาติคคละเรื่องใช่ใช่ครับเราบอกไว้ก่อนเลยต้นตำรับน้ำจิ้มเป็นสูตรของเขาเลยเนื้อนุ่มมากจริงเนื้อดีมากเนื้อดีมากนีก็อยู่เป็นเมนูที่หากินค่อนข้างยากอย่างก็เรียกปลาเด็ดจีนคือเจ้าซาซิมิจีนนี่เองก็เรียกคือแซ่คือแสเครื่องเคียงก็มีแตงกวามีไชโปบฝอยมีจับประรดอะไรงเงี้ยาหาทานยากนะครับผมว่า ต้องมีฝีมือฮะบางร้านต้องมีฝีมือต้องเลือกปลาเป็นน้ำจิ้มเนี่ยนี่คือหัวที่เห็นนี่เป็นกัวตัดนี่คือคือแซ่นะลองได้ครับได้ครับม,นะมีหวานหวานนำํำเปรี้ยวแล้วก็ปลาเย็นๆอร่อยครับ ก็แต่ว่ามันแปลกตรงที่มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะมันไม่มีกลิ่นเพราะอะไรหนึ่งม,มนแล่บางเข้าตัวเย็นคลายเซ็ตตัวแต่แล้วก็มันก็จะมีเครื่องเคียงพวกเนี้ยกินแล้วไม่รู้ใครเขาคิดออกมายัางไงกินแล้วมันเข้าก็ได้ทุกอย่ารสชาติออกไปทางเปรี้ยวหวานใช่อร่อยฮะอร่อยอ เป็ดปักกิ่งพร้อมกันเลยขอบคุณครับเป็ดปักกิ่งเนี่ยนะจะเล่าให้ฟังครับสมัยแรกเลยที่ลงกินนะยังไม่แต่งงานลงไปกินที่ร้านจีนร้านหนึ่งแถวลหลังออสการ์อยู่ตรงเทศนบุรีตัม่สั่งเลยเป็ดปักกิ่งตัวหนึ่ง หลังจากนั้นก็สั่งผัดนุ่นผัดนสเมนูแซ่บอรนอย่างไร้องเลยเขาจะมีสําเร็จจากเนื้อให้เราอีก3าอย่างแล้วลุงไปร่ออีก4เมนูคิดรูมแปดเมนูหายท้องเตยไปกันคนแคนไปกัน2คนนั่นแหละคือการกินเป็ดปากเก่งครั้งแรกในชีวิตของลุงแล้วพอกินแล้วลุงก็เป็ดปากเก่งตรงนี้ด้ไมะครับการแรกหนังของเขาในวันธรรมชาติ ไม่ใช่แบบเดี๋ยวนี้เป็นสี่เหลี่ยมแผ่นมาเป็นหมูแผ่นแต่ที่นี่แรกจากตัวน้ำจิ้มเขาอนะมันพันที่สุดเป็นน้ำจิ้มเป็ดปักกิงี่แท้จริงนือมันจะมีความหอมความหวานแล้วก็มีรสชาติเต้าเจี้ยวนีนเป็ดปักกิงอัน,นนี้ถือว่าโอเคอร่อยแล้วราคาไม่แพงช่วงในขั้าลดเหลร้อย9ก้าเป็ดตัวหนึ่งเป็ดตัวหนึ่งทด้กับข้าวอีกสองอย่างนะได้กับข้าวอีกสองอย่างได้กับข้าวอีกสองอย่างวงจับมานีน้ไรล่ลนะ ร้าขค้าอื่นไม่มีว้า,ามีแค่ที่นี่นที่นี่ที่เดียวเอาเนื้อเป็ดไปผัดเปรี้ยวหวานสไตล์ตกวางตุง้งคือเขาเอาเนื้อไปทอดก่อนทอดแล้วคุกแป้งออกมาครับชัดเจนมากรสชาติตามชื่อเลย <c oughs> เปรี้ยวหวานเลยสุกี้ดีกว,ว่าสุกี้เอี่ยวไทยใช่ไหมครับผม <c oughs> ปุ๋ยที่นี่เขาจะมีเหมือนซุกี้บรายก็คือมีตัวของเป็นน้ำหมักตัวเจียวเนี่ยเากินนะคนให้เข้าแปะเข้าให้เข้ามหน่อยเทพร้วลงไปเลยใช่ไหมครับแล้วที่นี่ผมชอบอยากทำอะไรดูไหมครับหมูเขาหมักได้ดีมากชิ้นหมูหนามากใส่แล้วเสร็จแล้วก็เดือดจัดจัดแล้วก็จะปิดไฟเลยไฟอ่อนระหว่างเราซุกี้ก็มาครับ นี่เลยไหมครับหมูหันตันนี้จะตายฮ่องกองเฮ้ยมันมีน,น,น้ำแดงแดงด้วยลุงมันเป็นซอสของเขาสูตรพิเศษของเขาถ้าสึกมากะกินกันเนี้สิวอ,อร่อยหมูหันที่นี่นะไม่เลี่ยนนะกินแล้วกำลังดีและเขาใส่ซอสร,รู้สึกมันเข้ากันมันมีออความเปรี้ยวเพราะว่ามันตัดตัดกับมันได้ดีมากนะอหอมหอมด้วย ัส<ว>ุกี้โบราณเนะี่ยน้ำซุปมันจะหอมตัวซอสเต้าเจี้ยวนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเขาเนี่ยเข้มข้นกลุ่มช้วงใส่กระเทียมเจียวและกระเทียมสดบด้วยโคตครอร่อยเลย แต่ว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยมันทำให้เจริญอาหารได้เยอะมากเขาเรียกว่าวรสชาติดั้งเดิมที่เคยกินสมัยก่อนใช่ครับต้องบอกรสชาติมันซับซ้อนปลาเก๋าทะเลตัวที่เราสั่งที่ว่ายๆครับอ่าที่มีเฉพาะสาขานี้ปลาเป็นปลาเป็นไม่เห็นเป็นเลยนี่ตายเราแล้วเนี่ยนี่โกหกอ่ะเนี่ยไม่ใช่เอาแกล้มสด,สดๆคราบแกล้มสด,สดๆครับอยู่ร่วกให้ลุงวน ไม่อยากให้สุกเกินนะครับเดี๋ยวมันจะเค้าว่าคุกนี่ครับลุงครับครับกามาแร่สดๆนะเหมือนสีสีแต่ไม่ใช่มันไปกินงกิ่งกับสุกี้อ่ะเป็นปลาลวกสีสีนี่มันมาจากอะไรครับลุงผมอยากรู้เหมือนกันไม่รู้คือเราดาวได้แจกว่าสีสของผัก เขาเรียกทำไมก่อนเสี่สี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 ของผักสองปลาของพุ่งอะไรอย่า้ยนะพูดถึงเรื่องปลาในี่ก่อนเด่งหอมอ่าอร่อยฮะเมนูดอไปมาครับเดี๋ยวผมตักนี้ให้ปลากระพงเป็นเหมือนกันนึ่งมะนาวได้มาอย่างสวยงามทานง่ายนี่ดูน่ากินนะเวลากินอาหารนะครับ ผมชอบร้านลักษณะเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเป็นพัฒนาการจีนโดยตรงเลยเนี่ยมันจะไม่มีเมนูพวกนี้ให้เรากินมีซีฟู้ดมันไม่มีแบบไทยๆปนๆถ้าจีนเลยมันก็จีนแบบจ้าๆเลียนไปหน่อยนะอาหารจีนเดี๋ยวว่าผัดๆทอดทอดดีไหมครับก็โอเคนะวิจารถือว่าอร่อยใช้ได้ไปไปไหนต่อดีครับนี่เลยปูปูก้อนผัด ผงกะหรี่นะโนี่ถ้าเกิดในวงการอาหารเขาเรียกว่าไซส์ซปเปอร์ครับอันนี้เมนูนี้นะติดชาดอัดผมกะเหรี่ยเนี่ยมันจะมีร้านเจ๋งๆไม่กี่ร้านใช่ครับที่กินแล้วอร่อยผมสั่งมาก็คิดว่าธรรมดาธรรมดาแต่กินแล้วเสืยอมท่านได้คือว่าโอเคนะรสชาติเข้าดีครับรสชาติเข้มข้นอัดได้เลยไปนี้ก็ไน้เลยตหูส่งเครื่อง โอ้หังนเคลกระทะร้อนแต่ว่าเต้าหู้ที่ไม่ใช่เต้าหู้อย่างเดียวนะเขาจะปอกหัวสับดิ์ไว้ปอกเครื่องปรุงไว้ด้านบนมีโปะแบบเนื้อสัตว์มาด้วยใช่อร่อยมมันนี้อร่อยจริงๆนะไม่ได้อวยสองคนไี่ให้คะแนนเลยนี่คืออร่อยจริงใช่ไหมเต้าหู้ใช่ปกติมันจะชอบเป็นแบบเต้าหู้มาแล้วก็ราดน้ำเฉยๆแต่อันนี้น้ำมันปรุงรสเด้งใช่ครับนี่รสเค็มแล้วก็ไอ้นนี้เหมือนลูกชิ้นกุ้งดีๆเลยมีความเด้ง โอ้โหอาห,หารยเยอะเยเอะหลือกเกิดนะครับเนี่ยค <c oughs> ือ <c oughs> <c oughs> นี่แค่ส่วนหนึ่งของเมนูนะครับอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดปูซึ่ง,งเป็นเมนูที่หาก,กินยากเหมือนกันตอนราลาตามาหารจีนผมว่านะที่นี่นะผมก็ไม่ได้ว่าคาดหวังเรื่องเรื่องอาหารราคาเท่าไหร่จริงๆ ได้ครับแต่ทุกอย่างออกมาเฮ้ยยาวได้ทุกน้ำจิ้มนี่คือเขาเสิร์ฟมานี่ต้องกินสองอย่างเลยไหมครับหรือว่าอย่างเดียวแล้วแต่ความชอบอันนี้ก็คงเป็นซีอิ๊วซีอิ๊วนี่ก็ซีฟู้ดแล้วแต่ความชอมเห็บราจริงจริงเอาใจบไปเลยมาครับหอยจ้ออะไรครับจ้อมาจ้อปูใครกินหอยจ้อของผมเนี่ยไม่เหมือนกับคนหมูก้อนหมูตัดบอกแน่นๆคือผมไม่ชอบเลย ของลุงนี่คือต้องฮั่งนอดอิก,กรอบออกอบแล้วกัดข้างในเป็นโปรง่งแล้วมีความหอมของพวกนี้มีความร่วนยอดหน่อยใช่ใอันนี้ค่อยยอในอุดมคติอของผมนะที่ลุงกินเพราะว่าลุงอาจจะชอบแบบมิต,ติของรสชาติคือมันมีมิต,ติเยอะมีเท็กเจอร์เยอะชิมไปทั่วโลก